สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็จะมาเปิดตัวค่ะสินค้าแบรนด์เนมเออจาก Chanel นะ โดยที่ น้องไม่ได้มาในถุงนี้ <laughs> ถุงนี้เป็นแบบเหมือนเป็นตัวแทนทำให้มันดูแบบเอ้ยมีอะไร <laughs> หลอกลวง หลอกลวงสุดๆ จริงๆน้องไม่ได้มาในอะไรเลยทุกคน แล้วก็มีเหตุผลที่น้องจะไม่ได้มาในอะไรเลยน้องมาแต่ตัว เพราะว่าเอาไงดีจะโชว์ของก่อนหรือว่าจะเล่าให้ฟังก่อนดีโชว์ของก่อนก็ได้เออ <laughs> บางท่านอาจจะแบบอุ้ยรีบๆโชว์ของมาเถอะฉันอยากเห็นของแล้วฉันก็จะออกแล้วอะไรอย่างนี้เนาะก็ item ชิ้นนี้นะคะเป็นอีกครั้งหนึ่งของการประสบความสำเร็จที่สุดในการช้อปปิ้งของ F เลยนะคะซึ่งน้องก็คือหนึ่ง สอง สามจึงนี่ น้องเป็น Chanel นะคะ card holder นี่สีดำนะคะหนังคาเวียร์ นี่มากับอะไหล่เงินค่ะทุกคนเออซึ่ง ทีนี้เล่าได้แล้ว <laughs> เล่าได้แล้ว เดี๋ยววันนี้เอฟจะเล่า story เนาะแล้วก็เอฟจะรีวิวด้วยว่าน้องใส่อะไรได้บ้างนะคะแล้วก็จะแชร์ trick เล็กๆน้อยๆในการแปลงน้องให้เป็นกระเป๋า cross body เออเป็นแบบ mini bag ที่เอฟเคยแบบว่าบ่นๆน่ะในคลิปที่บอกว่าของที่จะไม่ซื้อแน่นอนน่ะเออไอพวก card holder ใส่สายอ่ะเอฟบอกว่าเอฟจะไม่ซื้อใช่ไหมแต่พอได้น้องตัวนี้มาแล้วแบบมันน่ารักมากเอาไปทำใส่สายค่ะทุกคน เหมือนกลืนน้ำลายตัวเองเบาๆแต่ว่าไม่ได้ซื้อแบบสี่ห้าหมื่นเหมือนอย่างมือหนึ่งไงเออเราอันนี้เราใช้วิธี adapt เอาเนาะก็ประหยัดมากเลยทีเดียวนะคะอันนี้ทีนี้มาเล่า story ก่อนว่าได้น้องมายังไงทำไมถึงเรียกว่าเป็นการประสบความสำเร็จในการช้อปปิ้งอีกครั้งหนึ่งนะคะในการที่เป็นแบบ เอฟ เอฟ โอนไว เอฟ เอฟ โอนไวจริงต้องโอนไวอันเนี้ยไม่งั้นไม่ได้นะคือวันนั้น F ดูไลฟ์ขายของอยู่ที่ร้านนี้นะคะถือโอกาสแนะนำร้านเขาไปเลยนะอ่ะก็เอฟดูประจำร้านเนี้ยเออก็ดูไปเรื่อยๆหลายๆครั้งก็คือแบบซื้อบ้างไม่ซื้อบ้างส่วนใหญ่จะไม่ได้ซื้อคือดูเอาเพลินๆไปเรื่อยๆเนาะแล้วมีวันหนึ่งก็เห็นน้องอันนี้โผล่ขึ้นมาเออเอฟก็กะว่าแบบคือน้องอ่ะมือหนึ่งอ่ะเพิ่งขึ้นราคาไปใช่ไหมทุกคนราคามือหนึ่งคือหนึ่งเก้าห้าร้อยนะคะเอฟก็กะว่าแบบเออเขาโชว์โชว์มาเขาบอกไม่มีอุปกรณ์นะโฮโลยี่สิบสี่นะอะไรอย่างเงี้ยเอฟก็กะว่าเอ้ยน่าจะสักแบบหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นห้าอะไรอย่างงี้หรือเปล่าเพราะว่าปกติรุ่นเนี้ยมันราคาไม่ตกเออแล้วยิ่งในส่วนของตัวคาเวียร์สีดำเนี้ยอะไหล่เงินมันเป็นแบบอะไรที่ฮอตฮิตอ่ะเออฉะนั้นเอฟก็เลยมองว่าน่าจะราคาหมื่นกลางๆแน่เลยอะไรอย่างเงี้ยก็ฟังฟังไปตอนแรกไม่ได้สนใจอะไรมากมายนะคะสักพักหนึ่งเขาบอกราคามาว่า เก ก้าพันห้าร้อยห้าสิบ บาท เอฟแบบ เฮ้ย ยังไงดี และโชคดีทุกคนวันนั้นน่ะ เป็นวันที่ไลฟ์เขาเพิ่งเปิดไม่นานเนาะ เออ เขาเพิ่งแบบมาไลฟ์ไม่นาน เขาก็เลยแบบคนยังเข้าไม่เยอะ เออ เอฟก็แบบยังไงดียังไงดี ถ้าเกิดสมมติว่ามีคน F ไปแล้วอ่ะ เอฟก็อดแล้วนะ เออ แต่ว่ามันยังไม่มีคน F ค่ะทุกคน เอฟก็เลยแบบ โอ้ยยังไง เอาดี เอาดีไหม เอาเลยนะ เอาเลยนะ อะไรอย่างงี้เนาะ แล้วระหว่างนั้นมันก็มีอีกท่านหนึ่งถามขึ้นมาว่า card holder เมื่อกี้ holo เท่าไหร่นะคะ เออ เอฟก็กะว่าแบบ อืม ถ้าตอบไปว่า holo ยี่สิบสี่ต้องขายได้แน่เลย ก็เลยตัดหน้าด้วยกันบอกว่า F card holder ใบเล็ก เก้าพันห้าร้อยห้าสิบ ค่ะ จริง ตัดหน้า แบบว่ารีบรีบบอกเลยด้วยความรวดเร็ว แล้วก็รีบแคปส่งไปนะคะ ก็ได้มานะคะ หนักกว่านั้นคือส่งแม่ไปรับคืนนั้นเลยจ้ะ F ตอนสามทุ่มครึ่ง สี่ทุ่มยี่สิบ น้องมาอยู่ในมือแล้ว เออ งงมากแม่ในความวอนนี้ ในความต้องการนี้นะคะ ก็เลยได้น้องมาในราคา เก้าพันห้าร้อยห้าสิบ บาท เออ ตอนแรกจ่ายค่าส่งไปด้วย ห้าสิบ บาท เนาะ เป็น เก้าพันหกร้อย ก็เป็นอะไรเป็นงงๆอ่ะ คือมันรีบอ่ะทุกคน ก็ตอนที่โอนไปก็คือไม่ได้บอกเขาว่าจะเรียกแมสไปรับ เออ ก็เลยจ่ายค่าส่งไป ห้าสิบ บาท แล้วยังไง เรียกแมสไปรับ ฉันก็จ่ายเอง ก็เลยงงว่า เอ้ย แล้ว ห้าสิบ บาท ฉันจะจ่ายไปทำไม ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เออ เบ็ดเสร็จก็เลยได้น้องมาที่ราคา เก้าพันหกร้อย บาทนะคะ ตัวนี้นะ อ่ะ story ต้องแบบโอนไว เออ แต่ไม่ใช่ว่าทุกคนจะไปเจอร้านไหนแล้วก็โอนไวทั้งหมดนะคะ คือต้องดูร้านด้วยนะทุกคน ดูความแบบเชี่ยวชาญของตัวเอง ดูความน่าเชื่อถือของร้านด้วยนะ เออ อันเนี้ยเป็นร้านที่เอฟค่อนข้างไว้ใจอยู่แล้วเนาะ แล้วก็พอได้มาเอฟก็เอาไปลงตรวจตามกลุ่มด้วยนะคะ กลุ่ม Facebook นะ ก็เดี๋ยวขึ้นกลุ่มให้ว่าเอฟตรวจกลุ่มไหนบ้าง เพราะจะมีหลายๆท่านชอบมาถามนะว่าลงตรวจกลุ่มไหนนะคะ ก็ไปลงตรวจด้วยเพื่อความสบายใจนะ ทีนี้มาดูข้างในกันคือน้องเป็นอะไหล่เงิน นิดนิดเดียวอ่ะกับการเป็นอะไหล่เงินอ่ะ เออ จริงๆ คือถ้ามันเป็นอะไหล่ทองเอฟจะชอบมากกว่านี้ แต่ว่าราคาเนี้ยเอออะไหล่เงินก็ได้ <laughs> เอาจริงนะ อ่ะ ด้านในตอนนี้ก็เป็นแบบนี้ นี่ สตรงสแตมป์คือยังแบบอยู่ดีมีสุขอะทุกคน แล้วก็อย่างที่บอกน้องไม่ได้มากับการ์ดหรืออุปกรณ์อื่นๆเลยนะคะ น้องมาแค่ตัวนี้เท่านั้นเองนะ แต่ว่าด้วยราคาเนี่ยเอฟก็รับได้ เออ แต่ตัวตัวเลขโฮโลแกรมก็คือยังติดอยู่ข้างในนี้นะ เดี๋ยวเอฟเอาของออกก่อนอ๋อ รีวิวไปเลยละกัน คือก่อนหน้านี้ หลายๆท่านอาจจะสงสัยเนอะว่าตัวนี้มันใส่เงินได้ไหมใส่แบงค์พับได้ไหมใส่ได้นะคะทุกคนแต่ว่าแบงค์มันอาจจะมีความงออย่างเงี้ยเออนิดนึงนะแต่เอฟไม่ค่อยติดเอฟรู้สึกว่าเออมันก็ดีอ่ะก็ก็ compact ดีนะคะซึ่งตอนนี้ก็มีเงินอยู่ หนึ่งร้อยบาทถ้วน มีเงินอยู่หนึ่งร้อยบาทถ้วนซื้อของหมดแล้วค่ะทุกคนน่าสงสารปะหรือน่าสมน้ำหน้าไหม อ่ะแล้วก็ข้างในเป็นแบบนี้เอฟใส่เหรียญไปด้วยเลยนะคะเนื่องจากว่า คือ อุ้ยคือพอข้อดีอะเทเหรียญออกก่อนอ่ะ พอข้อดีของการที่ได้ของมาราคาไม่แพงมากเราก็จะกล้าใช้งานเนอะเอฟก็เลยใส่เหรียญใส่เงินไปในนี้เลยทีเดียวนะคะไม่แยกแหละเอออันนี้เป็น made in Italy นะคะด้านหน้าเอฟก็จะใส่แบบบัตรเครดิตที่จะใช้บ่อยๆบัตรประชาชนไว้นะคะ ช่องข้างหน้าก็อย่างนี้นี่ มีตัวโฮโลแกรมอยู่ตรงนี้ยังอยู่ติดดีอยู่นะคะก็โอเคมากๆเลยคือโดยรวมอ่ะเอฟแบบไม่ได้มายอะไรมากมายเพราะรู้สึกว่าราคามันดีมากคือในตลาดมือสองอ่ะปกติที่เอฟเห็นมันจะอยู่หมื่นกลางๆไงเออถ้าเกิดสภาพแบบมาแบบเนี้ยมาแต่ตัวแล้วก็ไม่มีอุปกรณ์นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยปกติมันจะอยู่หมื่นกลางๆไงทุกคนแต่อันเนี้ยไม่ถึงหมื่นเออเอฟก็เลยแบบอย่าไปคิดมากจัดการเลยนี่ตำหนิของน้องก็จะมีแบบข้างๆนิดนึงมันเป็นหนังมันย่นออกมาแบบนี้นะคะก็คือมันน่าจะเกิดจากการใส่การ์ดค่อนข้างเยอะเออในอดีตนะก็แต่ว่าก็ก็โอเคแหละเพราะว่าสุดท้ายอ่ะ เอามาเอฟก็จะได้ไม่ต้องรักษาอะไรมากมายนะคะนี่แบบนี้ด้านหลังขอบมุมก็ยังโอเคนะทุกคนเออถือว่าดีมากๆเลยทีเดียวนี่แล้วก็ที่บอกเมื่อกี้ว่า เอามาใส่สายเนาะโดยที่จริงๆตอนแรกอะเอฟเห็นแล้วพวกร้านจัดระเบียบหรือไม่จะเป็นแบบพวกแบรนด์พวกสมอลก้าอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีที่เดี๋ยวเอฟขึ้นรูปให้ แบบนี้นะมันจะเป็นลักษณะเหมือนเป็นแบบแผ่นผ้าเฟลบางๆเนอะแล้วก็แบบเจาะรูใช่ไหมแล้วก็ใส่สายเออคล้องได้คล้องเป็นแบบ belt bag อย่างนี้ได้นะคะซึ่งราคามันก็จริงๆราคามันก็ไม่ได้แพงมากนะเอฟไม่แน่ใจของสมอลก้าแต่เอฟเห็นใน Shopee อ่ะมันมีเจ้าหนึ่งขายอยู่ประมาณแบบเก้าสิบเก้าบาทร้อยหนึ่งเงี้ยเออแต่ที่เอฟไม่ชอบพวกนั้นเนื่องจากว่าเอฟไม่ได้อยากได้เป็นผ้าเฟล เนื่องจากคิดว่ามันจะมีความหนาของมันอยู่อืมแล้วเอฟก็เห็นว่ามันมีซิปด้วยเออมีช่องซิปไปอีกนะคะซึ่งเอฟไม่ได้ใช้อยู่แล้วไอ้พวกนั้นน่ะและเอฟอยากได้ความบางเนื่องจากว่าอยากใส่เงินใส่บัตรใส่อะไรให้มันครบอ่ะเอฟเลยคิดว่าถ้าซื้อแบบพวกเนี้ยเออมันจะมีความกินที่นั่นเองนะคะแล้วก็ด้วยความงกไงก็ไม่อยากเสียตังค์เพิ่ม <laughs> แล้วก็ได้ไปดูคลิปของช่อง Purse on Fleek นะคะนี่คุณเมลนะเขาได้แชร์ไว้ว่าเขาใช้บัตรเครดิตหรือบัตรแบบพวก gift card บัตรสมาชิกอะไรเก่าๆเนี่ยมาเจาะรูค่ะทุกคนเอฟก็เลยเอามาทำบ้างนี่เดี๋ยวมาให้ดูอันนี้คือตัวอย่างของเอฟนะเอ นี่ใช้แบบนี้ทุกคนอันนี้เป็นบัตรประกัน <laughs> สมัยไหนก็ไม่รู้เอาจริงเนี่ยเออเป็นบัตรประกันที่ใช้หมดแล้วนะคะก็เอามาเจาะรูค่ะทุกคนถ้าใช้เป็นบัตรเครดิตมันก็จะมีความหนาอยู่ใช่ไหมแต่ว่าพวกบัตรประกันบัตรรถไฟฟ้าเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยเออก็ใช้ได้นะคะเจาะรูแล้วก็ร้อยสายเข้าไปนะคะซึ่งสายนี้ก็เป็นสายจากเจ้าเดิมนะสายมุกที่แข็งแกร่งที่สุดในปฐพี ถ้าใครเคยดูคลิปที่แล้วนะ ก็อันนี้เจ้าเดิมค่ะทุกคนสั่งมารอบนี้สั่งมาหนึ่งร้อยเซนติเมตรนะคะ แล้วก็ขอเขาแบบเปลี่ยนเป็นหัวเล็กด้วยอ่ะเออ นอกจากเบิ้ลเส้นลวดแล้วเป็นเป็นลูกค้าที่เรื่องมากใช้ได้เลยทีเดียว นอกจากขอเขาเบิ้ลเส้นลวดแล้วก็ขอเขาเปลี่ยนเป็นตะขอตัวเล็กด้วยนะคะ เพื่อให้มันอยู่ในน้องได้อย่างแบบไม่ไม่แน่นเกินไปอะเนาะนี่ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวลองใส่ให้ดูว่าเป็นยังไง ซึ่งเอฟลองใช้งานแบบนี้แล้วนะ มาสองครั้งนะคะ มีครั้งนึงไปทานข้าวเลยครั้งนึงออกไปเดินเล่นข้างนอกนะ ก็เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ก็ประสบความสำเร็จมากเลยทีเดียว คือน้องไม่ได้แบบน้องมันจะมีความแบบเด้งขึ้นมาอย่างนี้นิดนึงอะเวลาเราเปิดอะแต่ว่าไม่เด้งถึงขั้นที่แบบจะหลุดออกมานะคะ ฉะนั้นน่ะไม่ได้น่ารำคาญอย่างที่คิด ใส่ไปเหมือนการ์ดปกติเลยแบบนี้เสียบไปที่หลังสุดแบบนี้นะคะอ่าแล้วก็ปิด จึงแบบนี้ นี่ น้องก็จะแปลงร่างเป็น card holder with chain แบบนี้ค่ะทุกคน เป็นไง เออ ใช้ได้เลยทีเดียวนะ ทีนี้เดี๋ยวลองสะพายให้ดู ว่าสะพายแล้วเป็นยังไง เอ๊ะต้องยืนไหม ยืนเถอะ <laughs> ขนาดนี้แล้วยืนเถอะ นี่เป็นแบบนี้ อ่ะยืน นี่ทุกคนดูสิ น้องก็จะมีความเป็นแบบ chic chic เพิ่ม value ให้น้อง เออ เป็นไง งี้ ซึ่งปกติอะที่เอฟเคยดูดูอะชาแนลเขาทำไอ้ card holder with chain ตัวนี้ขายอะก็จะอยู่ประมาณแบบสามหมื่นปลายๆอย่างต่ำเนาะหลังๆก็จะมีแบบห้าหมื่นก็มีนะคะ อันนี้ก็จะแบบ save cost เออ ท่านไหนที่มีอยู่แล้ว หรือท่านไหนที่ยังไม่มี นี่นี่น่ารักน่ารักเออ หรือท่านไหนที่ยังไม่มี ต่อให้ไปซื้อตัวนี้มือหนึ่งอ่ะหมื่นเก้าห้าร้อยอ่ะ ก็ยัง save อยู่นะคะ แต่ว่าของเอฟก็คือชนะไง <laughs> ได้มาราคาดีก็ชนะไปอีก step หนึ่งนะคะ ภูมิใจมากเลยในความแบบโอนไวของตัวเอง <laughs> ในความแบบตัดสินใจเร็ว เออ คือจะบอกว่าตัดสินใจเร็วหรอ ก็ ก็อาจจะใช่ส่วนหนึ่ง แต่ว่าตัวเนี้ยถ้าเกิดใครเคยดูอ่ะ ในคลิปสินค้าแบรนด์เนมที่เอฟอยากได้แล้วไม่ซื้อสักทีอ่ะ เอฟก็จะรวมตัวนี้ไปด้วยนะคะ คือดูไว้ตั้งแต่แบบสมัยมันยังไม่ถึงหมื่นห้าทุกคน เออ จนตอนนี้มันแบบหมื่นเก้าห้าร้อยจะสองหมื่นอยู่แล้วอ่ะ เออ แล้วพอมาเจอราคาเนี้ยเอฟก็เลยคิดว่า เฮ้ย เอาเหอะ ยังไงเป็นของที่เราอยากได้มานานอยู่แล้ว แล้วเราไม่ซื้อสักทีอยู่แล้วนะคะ เอามาก็ได้ใช้แน่นอน ซึ่งพอเอามาก็ใช้ได้คุ้มค่ามากเลยนะ เพราะว่าน้องอ่ะคือใส่การ์ดใส่เงินได้นะคะ ต่อให้เงินมันจะงอนิดๆหน่อยๆเนี่ย แต่เอฟไม่ได้มายมากนะ มันคล้ายๆกับตอนที่เอฟใช้ คาวี่ card holder เนอะ มันก็จะมีความแบบเงินมันจะงองอแบบนี้นิดนึง แต่ว่าไม่ติดอะเออ แต่ท่านไหนอาจจะแบบ ถ้าไม่ชอบก็อาจจะต้องพับเพิ่มอีก step หนึ่งนะคะ นี่ หรือว่าจริงๆอ่ะเขามีแบบนี้แต่เป็นไซส์ เอ็กซ์ แอล ด้วยนะ ซึ่งตัวนั้นก็จะแพงไปอีกไง เออ นะคะสำหรับไซส์นี้ก็ใส่เงินได้ แต่เงินอาจจะงอนิดนึงนะ แล้วก็ใส่สายเพิ่มได้ด้วย นี่เป็นไงน่ารัก น่ารักชอบมากเลยทุกคน เออ นี่เป็นอีกความสำเร็จในการช้อปปิ้ง <laughs> ของ F นะคะ <laughs> ถามว่าความสำเร็จมีอะไรบ้างก็มีตัวนี้นะ มีกระเป๋าโน้ตบุ๊กที่เป็น Hermes ราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาท มีตัวกระเป๋าลูกของ Bucket พี เอ็ม นะที่ได้มา หกร้อยห้าสิบ อย่างเงี้ย โอ้ยเป็นประวัติการ Hall of Fame นะคะ ประมาณนี้แล้วกันทุกคน ถ้าเกิดใครมีคำถามตรงไหน คอมเมนต์ไว้ที่ comment section ด้านล่างได้นะคะ แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะ อย่าลืมกด Like กด Share กด Subscribe ให้กับช่อง F ด้วยนะคะ แล้วไว้มาเจอกันอีกทีคลิปหน้า สวัสดีค่ะ